ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ วิดีโอ Yii Framework นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป ติดตั้งนะครับไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับตัว Yii Framework นะครับ ให้ ทุกท่านเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ Yii Framework นะครับ เข้าไปที่ Yii Framework วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ ง่ายๆนะครับคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด Yii ไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับตรงนี้เลยนะครับหน้าเว็บมันนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เปิดนะครับให้เปิดเข้ามานะครับผมขอ Copy ไปไว้หน้าจอแล้วกันนะครับขอ Copy ไว้หน้าจอ จะได้ไม่งงนะครับ Copy ไว้หน้าจอ ตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็ หลังจากที่เราได้เตรียมโปรแกรมนะครับติดตั้ง AppServ นะครับ ติดตั้ง NetBeans เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการติดตั้ง ตัวโปรแกรมของเรานะครับให้ แตกนะครับแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เข้ามาก่อน นะครับ อ่า ก็จะได้เป็นโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์แบบนี้นะครับก็ให้ลองเปิดเข้าไปดูนะครับเปิดเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับในโฟลเดอร์นะครับ ให้ลองเช็ค โฟลเดอร์นะครับเช็คไฟล์ดูว่าได้ตามนี้ไหมนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับเข้าไปนะครับเปลี่ยนชื่อ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น Yii นะครับ Yii App แล้วกันนะครับเป็น Yii ก็ คลิกที่ Yii App นะครับ Copy นะครับ ไปที่ AppServ นะครับที่เราติดตั้งไว้นะครับ สำหรับของผมนะครับก็จะติดตั้งไว้ที่ไดดีนะครับใครที่ ติดตั้งไว้ได้ C ก็ไปได้ C นะครับ ได้ C นะครับ เบอร์ เว็บ นะครับ วางนะครับ อ่าวางแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาเริ่มติดตั้งกันนะครับ เริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เปิด ซี เอ็ม ดี นะครับ หรือว่า Command Prompt นะครับของเรานะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับว่าตัวโปรแกรมเราจะอยู่ในไดรฟ์ D นะครับ AppServ แล้วก็ www นะครับ ชื่อว่า Yii App นะครับ ก็ให้เข้าไปตามผ่านนะครับ พิมพ์ ซี ดี นะครับ อ่าให้เข้าไปที่ไดรฟ์ก่อนนะครับ เลือกไปที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็พิมพ์เป็น ซี ดี AppServ นะครับ slash www slash Yii App นะครับ ก็ตามผ่านนะครับของโปรแกรมเรานะครับ กด enter นะครับ กด enter ไปนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ตามแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามแล้วกันนะครับพิมพ์ว่า php framework slash ec web web app นะครับ แอปนะครับ เป็นชื่อโปรเจกต์เราแล้วกันนะครับ กด enter ไปนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ กดโอเคนะครับ มันก็จะถามว่าเราต้องการสร้างโปรเจกต์นะครับ ไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ตาม path ที่เรากำหนดไปไหมนะครับ ก็ให้ตอบ yes นะครับ กด enter ไปนะครับ ก็มันก็จะให้รอสักครู่ มันก็จะบอกว่าคุณได้ทำการ create เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ Yii App นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์แอปที่เรากำหนดมานะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ต่อไปเราก็มาลองทดสอบทดสอบว่าเราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ไหมนะครับ ติดตั้งได้ไหมนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ localhost นะครับของเรานะครับ localhost slash นะครับ Yii App นะครับ ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ลองคลิกไปที่โฟลเดอร์แอปนะครับ โฟลเดอร์แอป อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ เพื่อนๆก็ลองลองคลิกลองเล่นดูนะครับ ก็จะมีโครงสร้างนะครับ ให้เราหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็เราก็จัดการนะครับตามความถนัดความต้องการของเรานะครับสำหรับวิดีโอการติดตั้งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ